สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับคลิปนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูประจำวันนี้ครับผม วันนี้ก็มีข่าวแมนยูมาอัปเดตกันเหมือนเดิมทุกๆครั้งนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะเหมือนทุกๆคลิปของเราฝากทุกๆคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข่าวแรกเราไปดูก่อนข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวจากฟาบริโซโรมาโน่นะครับเขาได้อัปเดตเมื่อวานนะเป็นข่าวของพอป็อกบาเนี่ยล่าสุดนะครับเขาถูกแบนนะครับเนื่องจากเขาฝ่าฝืนกฎนะการใช้สารกระตุ้นที่ต้องห้ามนะครับผม คือมันมีแถลงการจากศาลยุติธรรม ด้านการต่อต้านการใช้สารกระตุ้นแห่งประเทศอิตาลีนะครับผมเขาได้ออกมา แบนป็อกบาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ยืนยันการแบนแล้วนะ โดยในกรณีนี้ป็อกบาเขามีสิทธิ์ที่จะ ยื่นอุทธรณ์โดยการขอเทสครั้งที่2นะครับผมซึ่งถ้ามีความผิดจริงนะจะมีโทษแบนเบื้องต้นประมาณ2ปีเลยนะครับ และโทษแบนที่มากที่สุดที่อาจจะเป็นไปได้ในเคสนี้ก็คือ4ปีนะครับเพราะว่าหากว่าพบว่านักกีฬาคนไหนเนี่ย มีเจตนาตั้งใจจะใช้สารกระตุ้นนี้นะครับซึ่งเป็นสารกระตุ้นต้องห้ามเนี่ย มันก็มีโทษแบนประมาณ 2-4 ปีนะก็รอดูต่อไปนะครับผมของ พอป็อกบาว่าจะโดนมากน้อยสักแค่ไหนนะครับโอ้ก็ หลังจากออกจากแมนยูไปก็ เริ่มไปกันใหญ่แล้วนะสำหรับพอป็อกบา โอ้โหถ้าโดนแบน 2-4 ปีตอนนี้ป็อกบาเนี่ยอายุเยอะแล้วนะถ้า 2-4 ปีเนี่ยก็คือเป็นบั้นปลายอาชีพของป็อกบาเลยนะครับผมน่าจะกลับมาลำบากแล้วในตอนนี้นะ โอเคเราไปที่ข่าวต่อไปดีกว่า ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นรายงานจาก The Athletic ครับรายงานว่าตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในการเจรจาขั้นสูงกับบริษัท ควอลคอมนะครับผมของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นแบรนด์ที่มันอยู่ในเครือ Snapdragon นะ Snapdragon คือเป็นแบรนด์ผลิตชิปนะครับของโทรศัพท์นะครับเพื่อเข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกแทนที่ทีมวิลเบอร์ที่กำลังจะหมดสัญญานะครับหรือที่หมดสัญญาแล้วเดี๋ยวทีมวิลเบอร์เขา น่าจะหมดสัญญากับแมนอยู่แล้วทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตั้งเป้าข้อตกลงนี้ไว้ประมาณ60ล้านปอนด์ต่อปีและคาดว่าจะเริ่มได้ทันทีในฤดูกาล 2024-2025 นะครับผม ทั้งนี้ The Athletic เนี่ยเขาได้ระบุอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบริษัทนี้ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนะครับผมบริษัทเนี้ยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คือได้ประกาศข้อตกลงในเดือนสิงหาคมปี 2022 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการโปรโมทบริษัทไปแล้ว ซึ่งเป็นแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์เกี่ยวกับสมาร์ทโฟน PC อุปกรณ์เล่นเกม แล้วก็อีกมากมาย นอกจากนี้นะครับบริษัทควอลคอมเนี่ยครับ ยังตกลงที่จะให้คำแนะนำกับสโมสรเกี่ยวกับแผนงานการปรับปรุงการเชื่อมต่อกับมือถือที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการรับชมให้กับแฟนๆนะครับผมก็ โอเคนะประมาณ 60 ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ของควอลคอมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าจะจบลงอย่างไงนะครับ ต่อมาเรามาดูข่าวนี้กันต่อข่าวของแอนโทนีนะครับผมข่าวแอนโทนีเนี่ย มันก็ ผมขอไปสั้นๆแล้วกัน เพราะว่าแอนโทนีมันเริ่มยืดเยื้อแล้วในเรื่องของแอนโทนีนะคือหลังจากที่แอนโทนีเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเขาได้ออกรายการออก แล้วก็จะมีแฟนเก่าของเขานะครับ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนั่นนี่นู่นนะ แล้วคราวนี้มันก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับเป็นรายที่สองนะครับ ผู้หญิงรายที่สองเนี่ยเขาชื่อว่าอิงกิตลาน่านะครับเขา บอกว่าแอนโทนีไปทำลายร่างกายเขาเหมือนกัน แล้วก็แอนโทนีก็ได้เปิดเผยแชทนะครับ ที่เขาคุยกับอิงกิตลาน่านะ ประมาณเกี่ยวกับคุยกันสองคนนั่นแหละนะ นัดกันไปนู่นไปนี่กัน แล้วก็แต่ว่า แอนโทนีเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายนะครับอิงกิตลาน่าแล้วก็อิงกิตลาน่าก็ออกมาโต้แย้งในเรื่องที่แอนโทนีเอาข้อความใน WhatsApp นะที่คุยกันเนี่ยออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับผมแล้วก็บอกว่าบางถ้อยคำเนี่ยมันเป็นการตกแต่งขึ้นของแอนโทนีเองนะครับนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าสรุปมันยังไงนะทางอิงกิตลาน่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าแอนโทนี ยังเปิดเผยข้อความที่เป็นเท็จอีกอ่ะเขาจะฟ้องแอนโทนีกลับนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้เริ่มไปกันใหญ่แล้วเรื่องของแอนโทนีนะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมเรื่องของแอนโทนีนะครับมาต่อเรื่องต่อมาดีกว่าเรื่องนี้คือตัวแทนของแอนโทนีนะครับคือล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ได้ไปคุยกับเอเย่นของอันวาเอลกาซี่นะครับซึ่งตอนนี้อันวาเอลกาซี่เนี่ยเขาเป็นอดีตนักเตะของอาแจ็กนะครับแต่ว่าอันวาเอลกาซี่เนี่ยเขาอยู่ในยุคที่ก่อนที่เอริกเทนฮากจะเข้ามาคุมทีมอาแจ็กนะครับเขาเคยเล่นกับแอสตันวิลล่าแล้วก็เอเวอร์ตันที่พรีเมียร์ลีกด้วยคือระบุว่าล่าสุดนี้เอเย่นของอันวาเอลกาซี่ซึ่งเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดอยู่ในตอนนี้ นะได้พูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือตอนนี้เอริกเทนฮากเนี่ยเขากำลังเจอสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับแอนโทนีนะครับที่ต้องพักงานไป แล้วก็ตัวเลือกที่เหลืออยู่อย่างเจดอนซันโชฟาคุนโดเปเยตีเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เอริกเทนฮากสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมีข่าวกับอันวาเอลกาซี่นะครับแต่ว่าล่าสุดเลยล่าสุดกว่าอีกก็คืออัปเดตเนี่ยตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ The Athletic นะครับเขาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะไม่ได้ให้ความสนใจอันวาเอลกาซี่เลยนะครับแม้แต่น้อยนะแม้ว่าเอเย่นเนี่ยจะพยายามเสนอนักเตะให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาแต่ว่าในมุมมองของสโมสรแล้วก็อีริกเทนฮากเองเนี่ยเขามั่นใจว่าจะใช้ฟาคุนโดเปเยตีอเลฮันโดกานาโชหรือแม้กระทั่งเมสันเมาส์และบูโน่เฟรนเดสเนี่ยสามารถไปยืนฝั่งขวาได้นะครับซึ่งนักเตะ4คนที่กล่าวมาเนี่ยสามารถยืนฝั่งขวาได้หมดเลยถึงแม้ว่าเมาส์กับบูโน่จะเป็นกองกลางตัวรุกแต่ว่าก็ได้ไปยืนฝั่งขวาอยู่บางช่วงนะครับก็ เรื่องนี้ก็ มันก็น่าจะ จบแล้วแหละเรื่องอันวาเอลกาซี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วเป็นข่าวที่มาไวแล้วก็ไปไวนะครับแต่ว่าเราอย่าลืมอยู่เรื่องหนึ่งคือเจดอนซันโชนะครับคือล่าสุดเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวเลือกของเอริกเทนฮากแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่านะเจดอนซันโชเนี่ย มีข่าวว่าจะไปเปิดอกคุยกันกับเอริกเทนฮากในช่วงสัปดาห์นี้ใช่ไหมแต่ว่ามีนักข่าวนะเขาไปดูพวกโซเชียลมีเดียของซานโชแล้วว่ามันไม่มีการอัปเดตนะคือข่าวล่าสุดของซานโชที่อัปเดตในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็คือ เป็นโพสต์ที่ เรียกว่าไงเป็นโพสต์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องเอริกเทนฮากที่วิจารณ์เขานะมันก็ยังเป็นโพสต์นั้นอยู่ ซึ่งทาง นักข่าวเนี่ยเขามองว่าถ้าสรุปกันแล้วหรือว่าจบกันด้วยดีแล้วเนี่ยซานโชน่าจะลบโพสต์นี้ออกไปแต่ว่าถ้ายังค้างอยู่ตอนนี้ยังปักหมุดอยู่เงี้ยก็หมายความว่าจบกันไม่สวยนะครับในการพูดคุยกับเอริกเทนฮากแล้วมีรายงานว่าเดือนมกราคมนี้ซานโชขอย้ายออกจากทีมเกือบจะแน่นอนแล้วนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผม เรื่องข่าวของเจดอนซานโชนะก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นแมนยูของเราในวันนี้ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเหมือนทุกๆคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสำคัญหมดนะครับ เอาล่ะก็จะประมาณนี้ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว